อย่าเห็นแต่แค่ว่านี่เป็นเรื่องของกลุ่มทุนเทวดาคนมนุษย์ไม่เกี่ยว ไม่ครับโลกนี้ไม่มีเทวดา มีแต่คน และวันนี้มีคนที่กำลังเดือดร้อน
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านโดยเฉพาะยิ่งสวัสดีพี่น้องชาวนาบอนที่มาวันนี้นะครับผม ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวนาบอนทุกท่านแล้วก็พี่ๆที่เกี่ยวข้องทุกท่านนะครับผมที่ยินดีต้อนรับผมและทีมงานชาวแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมรอบเป็นนักศึกษาธรรมศาสตร์นะฮะที่ได้มา โอกาสมาในพื้นที่ของพี่น้องได้มาร่วมต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับพี่น้องรู้สึกเป็นเกียรติมากต้องขอขอบคุณมาณที่นี้นะครับผม คงจะสั้นๆนะครับผมเกี่ยวกับประเด็นของพี่น้องในอำเภอนาบอนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ในเหตุการณ์ที่ผม ที่เพื่อนนักศึกษา หลายคนทั้งที่มาวันนี้และที่ยังไม่มาและกำลังจะมา รวมถึงพี่น้องทุกท่านที่มาที่นี่ผมเชื่อว่าเราหลายคนก็ไม่เคยไปอำเภอนาบอน เราไม่ใช่คนนาบอนเราไม่เคยไปนาบอน แต่เมื่อเราได้ยินเรื่องราวที่กลุ่มทุนผูกขาด กลุ่มทุนเจ้ากลุ่มทุนศักดินาทั้งหลายแล้วแต่จะเรียกกันเนี่ยได้กระทำต่อพี่น้องที่นาบอนมันก็อดไม่ได้ถึงแม้เราจะไม่เคยไปนาบอนถึงแม้เราจะไม่ใช่คนนาบอน แต่วันนี้เราจะกลายเป็นคนนาบอน เพราะวันนี้เราจะต่อสู้ไปกับพี่น้องนาบอน สิ่งที่เกิดขึ้นที่นาบอน นั่นคือตัวอย่างว่าแท้จริงแล้วเนี่ยประเทศนี้ที่กล่าวกันว่าประชาชนเป็นเจ้าของประเทศประชาชนเป็นเจ้าของประเทศต้องถามว่าแล้วทำไมมันมีคนที่ใหญ่กว่าประชาชนมาตั้งโรงไฟฟ้าอยู่กลางบ้านประชาชนได้ นะครับผม เรามาที่นี่เพื่อยืนยันหลักการว่าแผ่นดินมันเป็นของประชาชนแผ่นดินย่อมเป็นของที่อยู่อาศัยผู้ที่อยู่อาศัย ไม่ใช่ว่ามีเงินเป็นกลุ่มทุนหรือมีเส้นสายแล้วก็จะสามารถทำอะไรได้กับแผ่นดินโดยไม่ต้องสนใจว่าในแผ่นดินนั้นมีชีวิตของใครที่ติดอยู่บ้าง พ่อแม่พี่น้องครับ ตัวอย่างกรณีบริษัทที่เกิดขึ้นในนาบอนนะครับผม ถ้าเราสรุปกันได้ว่าเกิดถ้าเราก็สรุปกันสั้นๆสำหรับคนพื้นที่ที่ไม่เคยไปในพื้นที่ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นาบอน กลุ่มทุน ซึ่งมีผู้เกี่ยวข้อง อยู่ในโครงข่ายอำนาจเผด็จการศักดินา หลายท่านไม่ว่าจะเป็นวีรชัยทรงเมตตา นะครับผมซึ่งเป็นอดีตผบ.ตร.อดีตรองผบ.ตร.นะครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ หรือ องคมนตรีหรือน้องชายขององคมนตรีนามสกุลทุนตระกูลสุวรรณรัตน์ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้เคยช่วยพลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจตอนปี 57 มาเป็นรัฐมนตรีและมาเป็นองคมนตรีส่งน้องชายมาเป็นผู้กำกับมาเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทนี้ รวมถึงธนาคารที่ใหญ่ที่สุดธนาคารหนึ่ง ซึ่งอยู่ข้างหลัง ผมและพี่น้องนาวอนทุกท่านก็คือธนาคารไทยพาณิชย์ ซึ่งเป็นที่ทราบดีว่ามีผู้ถือหุ้นใหญ่ ก็คือบุคคลที่คุณก็รู้ว่าใคร ที่ยืนอยู่ตรงนู้น นี่คือตัวอย่างกลุ่มทุนตัวอย่างผู้คนสำคัญในกลุ่มทุน ว่ากลุ่มทุนบริษัทนี้ที่กำลังทำร้ายพี่น้องนาวอนอยู่ เป็นกลุ่มทุนของอภิสิทธิชน เป็นกลุ่มทุนของคนที่เชื่อว่าตัวเองเกิดมาและกรีดเลือดออกมาแล้วมีเลือดสีน้ำเงินจึงเป็นเจ้าของประเทศได้และไม่ต้องสนใจ ว่าในที่ดินนั้นในแผ่นดินนั้นในอำเภอนั้นจะมีใครมาอยู่บ้าง และเขาใช้ความหยิ่งผยองลำพองตรงนี้ทำอะไร ไปเวนคืนไล่ที่ชาวบ้าน สร้างโรงไฟฟ้าชีวมวลก็คือโรงไฟฟ้าพลังงานขยะ อยู่กลางชุมชนซึ่งรอบๆชุมชนนั้นมีทั้งวัดมีทั้งโรงเรียน มีทั้งโรงพยาบาลและมีบ้านของอีกหลายๆคน ต้องสอบถามพี่น้องทุกท่าน ว่าวันหนึ่งถ้ามีใครไปเผาขยะกลางหมู่บ้านท่านท่านจะยอมไหม แล้วยิ่งถ้าเขาอ้างได้ว่าบริษัท ฉันมีคนร่วมหุ้นมีคนถือหุ้นเป็นท่านนั้นท่านนี้รวมถึงท่านนู้นที่ยืนอยู่ตรงนู้นด้วยเหตุผลแค่นี้ว่าบริษัทนี้ลงทุนโดยเทวดา ก็ต้องถามว่าแล้วเราจะยอม ให้มีคนจู่ๆเอาโรงไฟฟ้าขยะเอาขยะมาเผากลางบ้านท่านหรือไม่ ถ้าท่านคิดว่า เป็นเรื่องไม่ถูกต้องที่จู่ๆจะต้องมีบ้านใครคนใดคนหนึ่งกลายเป็นดงเผาขยะเพียงเพราะว่าเทวดาอยากจะทำ ก็ต้องลุกขึ้นมาสู้ด้วยกันฮะ
ก็ต้องลุกขึ้นมาต่อสู้ด้วยกันอย่าปล่อยพี่น้องนาบอนไว้เพียงลำพัง เพราะถ้าวันหนึ่ง เราปล่อยผ่านกรณีของพี่น้องนาบอนเพียงเพราะเราไม่รู้จักเขาเพียงเพราะเราไม่เคยไปนาบอน วันหนึ่งถ้าเขาทำที่นาบอนได้เขาก็จะทำที่อื่นได้ นี่ก็ได้ทราบข่าวจากพี่ๆเมื่อสักครู่นี้ว่า นอกจากกรณีของการสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานขยะที่นาบอนที่กำลังจะสร้างแล้วเนี่ย ก็ยังมีกรณีของโรงไฟฟ้าถ่านหิน ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาไม่ไกล เลยจากกรุงเทพมหานคร อันที่จริงใกล้มากถ้าเดินทางจากมหาวิทยาลัยของผมคือธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตถือว่าใกล้มาก เนี่ยฮะ จากอยุธยามาแล้วจากนาบอนแล้วก็จะมาถึงนาบอนต่อไปอาจจะเป็นบ้านท่านก็ได้อาจจะเป็นลำปางบ้านผมก็ได้ อาจจะเป็นเชียงใหม่ อาจจะเป็นจังหวัดไหนก็ได้บ้านใครก็ได้บ้านท่านและบ้านคนที่คุณรักก็ได้ เพียงเพราะว่ามีคนอ้างสิทธิ์ของความเป็นเทวดาในการหาผลประโยชน์ รัฐบาล ก็พยายามที่จะรับลูกกันดีเหลือเกินนะครับผม รัฐบาลก็พยายามที่จะหาข้ออ้างโน่นนี่นั่นมากมาย ในการที่จะทำให้โรงไฟฟ้าซึ่งเป็นผลประโยชน์ครับซึ่งมีผลประโยชน์ทับซ้อนกับกลุ่มทุนของเทวดานั้น สามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้ มีการบอกว่า ก็จำเป็นที่จะต้องสร้างโรงไฟฟ้า เพื่อสร้างความมั่นคงทางพลังงาน แต่ปัจจุบันนี้ โรงไฟประเทศไทยก็สามารถผลิตไฟฟ้า ได้เกินกว่าที่จำเป็นต้องใช้เกือบครึ่งหนึ่ง ดังนั้นไม่ได้มีความจำเป็นใดๆและการผลิตไฟฟ้าเหล่านี้ ก็ต้องใช้งบประมาณในการไปอุดหนุน โรงไฟฟ้าที่เป็นของเอกชนทุนเทวดา นั่นแปลว่าอะไรฮะเรากำลังยอมให้เทวดาไล่ประชาชนออกจากบ้าน เพื่อไปสร้างโรงไฟฟ้าแล้วก็ไปเอาเงินประชาชนมา support โรงไฟฟ้า มาเติมให้โรงไฟฟ้านั้นอีกทีหนึ่งหรือครับ อันนี้เหรอครับคือสังคมที่เราอยากได้ ไหนคนไหนที่บอกว่าอยากเห็นประเทศไทยมีแผ่นดินดีมีน้ำสะอาดมีอากาศบริสุทธิ์ วันนี้ ออกมาสู้กับพี่น้องนาบอนครับ อย่าเห็นแก่แค่ว่านี่เป็นเรื่องของกลุ่มทุนเทวดาคนมนุษย์ไม่เกี่ยวไม่ครับโลกนี้ไม่มีเทวดา โลกนี้ไม่มีเทวดาไม่มีใครมีแต่คนและวันนี้มีคนที่กำลังเดือดร้อนอยู่ที่นี่ ผมคนหนึ่งที่จะบอกว่า ทุกครั้งที่มีการความเดือดร้อนของชาวบ้านพวกเรานักศึกษาไม่เคยทิ้งพวกท่านนะครับผมและผมคิดว่าพวกเราในกรุงเทพมหานครและในทุกจังหวัดก็ไม่ควรจะทอดทิ้งพี่น้องนาบอน สู้ กับพี่น้องนาบอนในวันนี้ สู้กับกลุ่มทุนเทวดาในวันนี้ ลุกขึ้นมาส่งเสียง ลุกขึ้นมาส่งเสียงเพื่อบอกว่า ถึงแม้คุณจะเป็นเทวดาหรือจะเป็นชนเผ่าไหน เป็นชนเผ่ามังกรฟ้าเลือดสีอะไร ก็ไม่สามารถ ที่จะทำอะไรตามใจได้ เพราะเราก็คือคนไม่ใช่แค่คุณคนเดียว เราเป็นคนไม่ใช่วัวควายและเรามีสิทธิ์ที่จะสู้เพื่อแผ่นดินเกิดของตัวเอง เรากำลังต่อสู้ เพื่อสังคมที่ประชาชนเป็นเจ้าของที่เราทุกคนคนไทยทุกคนเป็นเจ้าของแผ่นดินโดยเท่าเทียมกัน วันนี้เริ่มต้นจากการที่พี่น้องชาวนาบอนต้องได้เป็นเจ้าของนาบอน ไม่ใช่ว่านาบอนจะต้องถูกครอบครอง โดยเทวดาที่ไม่เคยมาอยู่นาบอนนาบอนต้องเป็นของชาวนาบอนขอบคุณมากครับผม